ขอหน่อย บอก ขอหน่อย
ขอหน่อย ขอหน่อย
ขอ
ขอ
ไม่ให้ หวง หวง ขอหน่อย ขอ เนี่ย หืม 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 ขอไม่ได้เหรอ เนี่ย ชอบเหรอ ชอบไก่เน่าเหรอ ฮะ จุ๊บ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  มีจิก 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 อย่าทำแบบนั้น อย่าไปทำแบบนั้น เดี๋ยวโดนเขากัดเอา ปล่อย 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 จะทำยังไง เพลง คาบไป คาบไป คาบไปนะ